ต่อด้วยทุเรียนนะคะ พอดีซื้อมาหลายวันแล้วก็เลยแช่ไว้ไม่ได้กินเลยค่ะ แต่แต่กินไปแล้วแหละสองเม็ดใหญ่นะคะ วันนี้ก็เลยกินชาบูเสร็จก็มากินทุเรียนนะคะ ดูสิ ดูสิดูสิดูสิค่ะ ดูเลยนะคะนี่ ใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ย โอ้ น่ากินมากเลย อย่าน้ำลายไหลนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ
พอใจคนร้ายได้กระชากสร้อยทองจากหนึ่งบาทซึ่งเป็นเป้าหมายมาแต่ต้นหลบหนีไปหลังร้าน
นี่ค่ะ
ตะโกนเรียกให้คนในบ้านมาช่วยเหลือ
คือแบบว่า <laughs> คือซื้อซื้อมาสุกแล้วมันอ่า มัน มันสุกมันนิ่มกินพอดีใช่ไหมคะแล้วทีนี้ก็เลยเอาไปแช่ตู้เย็น แล้วกลิ่นมันอบอวนในตู้เย็นเลยค่ะ ดูสิคะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ หวานหอม
ลากคอให้เห็น ทีนี้ก็คิดว่า คงจะท่าไม่ดีแล้ว ก็เลย บอกว่า
อืม
เรียกยาย
อย่าน้ำลายไหลนะคะ
ยายอยู่หลังบ้านได้ยินเสียงยายอยู่หลังบ้าน บอกว่าให้มาช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่คงมันจะตีหนู
เย็น
พี่คงมันจะตีเสร็จแล้วยายก็วิ่งออกมา
หวานเย็นชื่นใจ
ยายเสียงดังอะมันเลย
<laughs> กินบางครั้งนะคะ นานๆ เพราะกินเยอะก็ไม่ดีน้ำหนักพรวด
ที่ขี่มาก่อเหตุไว้ต่างหน้าแล้วกลายเป็น
มาค่ะ
สำคัญรวมถึงรูปพรรณสันฐาน
สดชื่นและชื่นใจแล้วมีความสุขมากค่ะ
แกะรอยจนทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายคมสันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่ด้านพ่อผู้
บาย ไปก่อนนะคะ
เมื่อทราบว่าลูก
อิ่มแล้วและชื่นใจค่ะ สำหรับวันนี้กินชาบูแล้วก็ต่อด้วยทุเรียน ทุเรียนหมอนทอง ซื้อมาลูกนึงสี่ร้อยกว่าบาท กินได้นานมากค่ะ เพราะว่า กินคนเดียวและ คือเราจะกินวันหนึ่งหมดไม่ได้หรอกค่ะ และทีนี้เราต้องแช่ตู้เย็นกินวันละเม็ดสองเม็ดก็หมดเอง โอเค บาย